กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นภาพของการใส่บาตรพระสงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใดนะคะ ในภาพตอนนี้ซูมกล้องร่วมอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมนะที่ใส่บาตรนะ อนุโมทนาบุญกับลุงเกิดเป็นเพื่อนบ้านของโยมเพนเจ้าค่ะ ตอนนี้นะก็อธิษฐานจิตรอพระคุณเจ้าจากวัดเขาจระเข้นะคะ มุ่งหน้ามาสู่หน้าโรงงานใบเสมาลูกนิมิต สบู่เบญจกาย เพ็ญนภาพระเครื่องวัตถุมงคลนะคะ พระคุณเจ้าจากวัดเขาจระเข้รับถวายทานและเดินทางกลับวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ วัดที่สองก็คือวัดภูคารัตนารามนะคะ พระคุณเจ้าจากวัดภูคารัตนาราม มุ่งหน้ามาสู่หน้าโรงงานใบเสมาลูกนิมิต สบู่เบญจกาย เพ็ญนภาพระเครื่องวัตถุมงคลนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ พระคุณเจ้านะถ่ายรูปเพื่อให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญกันนะคะ แล้วก็รับถวายทานจากโยมเพนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ น้อมพลังพุทธานุภาพแห่งบุญนี้อำนวยพรให้ทุกท่านได้รับบุญเสมือนว่าได้ใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใดได้บุญเท่ากันทุกท่านนะคะ ทุกคนเถิด สาธุ สาธุ สาธุค่ะ